สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Car GURU By Setthi นะครับ รายการที่นำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้การใช้งานเทคโนโลยีต่างๆบนรถยนต์ Ford สำหรับเทปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการใช้งานกุญแจรีโมทของรถยนต์ Ford รุ่น เอ็กซ์ แอล นะครับ เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล Plus Sport แล้วก็ เอ็กซ์ แอล Street นะฮะ จะใช้เหมือนกันหมดเลยสำหรับกุญแจรุ่นนี้นะครับ บนปุ่มกุญแจรถนะครับ จะมีทั้งหมด สอง ปุ่ม ปุ่มปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูทีละปุ่ม วิธีล็อกรถนะครับ ให้คุณผู้ชมกดปุ่มล็อกรถหนึ่งครั้งนะฮะ เราจะได้รับสัญญาณไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ถ้าเรากดล็อกรถ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะตรวจสอบความเรียบร้อยของประตูรถนะครับ รถคันนี้สามารถตรวจสอบได้จากปุ่มล็อกรถเช่นเดียวกัน สมมุติเราเดินไปไกลๆรถแล้วก็กดสองครั้งครับ ถ้าประตูสนิทรถจะส่งสัญญาณผ่านเสียงแตรหนึ่งครั้ง ถ้าประตูไม่สนิทจะดังสองครั้งนะครับ ต่อมาการปลดล็อกรถ ถ้าเรากดปลดล็อกรถครั้งเดียว จะเปิดประตูได้เฉพาะบานคนขับ บานฝั่งผู้โดยสารสำหรับรถแคปจะยังเปิดไม่ได้นะฮะสำหรับรถสี่ประตู อีกสามบานก็จะยังเปิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะเปิดอีกสามบานหรือเปิดอีกบานหนึ่งของรถแคปก็ double click นะครับ ถ้า double click จะเปิดได้ทุกบาน แต่ถ้าเปิดแค่ครั้งเดียวจะเปิดได้บานเดียวเฉพาะบานคนขับครับ และนี่ก็คือการใช้กุญแจรีโมทของรถยนต์ Ford Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล Plus Sport เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล Street นะครับ ก็สามารถรับชมเพิ่มเติมได้ทุกๆช่องทางสะดวกนะครับ สำหรับเทปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ